อันนี้นะครับผม ศูนย์หนึ่งสาม Orange Lantern Construct นะครับ ขอเรียกว่ากีกี้แล้วกันเรียกง่ายดีนะครับ นี่สามขาด้วยนะโอเคไอเนี้ยก็จะเป็นตัวที่ LARFLEEZE สร้างขึ้นมานะครับผม โอเค เราไปดูความสามารถกันเลย ความสามารถนะครับผมก็คือเมื่อตัวกีกี้เนี่ยครับผมหรือเพื่อนเรานะครับผมที่อยู่ติดกับตัวละครที่มี keyword Orange Lantern Corps นะครับทำการ เค โอ ตัวละครอีกฝั่งได้นะครับก็จะสร้างไอ้กีกี้เนี่ยขึ้นมาที่ Red Starting Line ตรงนี้นะครับผม อ่าความสามารถนี้เนี่ยจะทำงานแค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง เค โอ นะครับก็คือต่อให้จะมีไอตัวพวกนี้กี่ตัวเนี่ยถ้าเกิดทำการ เค โอ ได้นะครับก็จะสร้างไอเนี่ยมาแค่ตัวเดียวนะโอเค อันนี้นะครับผมติดตัวเหมือนกันมี Plastic City นะครับผมแล้วก็เมื่ออีกฝั่งนะครับผมที่อยู่ในระยะสี่ช่องนะครับผมแล้วก็ต้องอยู่ใน Line of Fire ด้วยนะ ทำการ sidestep นะครับ เหล่ากีกี้พวกนี้ก็จะ sidestep ตามนะครับคือมันบอกว่า may move up to two square นะครับผมก็เหมือน sidestep แหละตึ๊บๆไปนะครับ สองช่องโอเค เรียกว่าตามติดไม่ปล่อยนะครับผมตัวนี้